คุณเชื่อหรือไม่ว่าช้างน้ำมีจริงทั้งในวรรณคดี ในธรรมชาติ และในความเชื่อทางไสยศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักช้างน้ำ สัตว์ในวรรณคดีของไทย และเคยเป็นข่าวที่โด่งดังมาก่อน ช้างน้ำคือสัตว์ลึกลับที่ยังถกเถียงกันตลอดเวลาว่ามีจริงหรือไม่ เช่นเดียวกับเหล็กไหล ที่ยังคงหาข้อยุติไม่ได้เช่นกัน แต่ก็มีข่าวอยู่เป็นระยะว่ามีผู้ครอบครองและต้องการท้าพิสูจน์ ซึ่งทุกครั้งข่าวก็จบลงด้วยการหายไปเฉยๆ โดยไม่มีบทสรุปใดๆ ให้เราได้รับรู้เลย ในหนังสือข้างต้น ซึ่งเรียบเรียงขึ้นในโอกาสที่กรมศิลปากรได้ดำเนินจัดพิธีทำพิพิธภัณฑ์ช้างต้น นอกจากได้กล่าวการของช้างไว้อย่างน่าศึกษาแล้ว ยังได้กล่าวถึงช้างน้ำไว้เพียงเล็กน้อยว่า ช้างน้ำเป็นสัตว์ขนาดเล็ก ตัวยาวเพียงหกนิ้ว สูงสามนิ้ว มีรูปร่างเช่นเดียวกับช้างบก คือมีสี่ขา มีงวง มีงายาวประมาณสามนิ้ว แต่หางมีรูปร่างคล้ายปลา เพราะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ กล่าวกันว่า ช้างน้ำมีพิษร้ายแรงมาก เมื่อช้างบกลงไปอาบน้ำและถูกช้างน้ำแทงด้วยงา จะตายด้วยพิษของช้างน้ำในไม่ช้า เรื่องของช้างน้ำปรากฏอยู่ในวรรณคดีหลายเรื่อง เช่น พระอภัยมณีของสุนทรภู่ ชาดกในพระพุทธศาสนาเช่นกัน เรื่องเวสสันดร กล่าวถึงช้างน้ำในกันพิมาน คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ ในเทวปางกล่าวถึงการกำเนิดของช้างน้ำ โดยใช้ชื่อว่า อสุรพังคี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล ทรงยืนยันว่าเคยได้ทอดพระเนตรช้างน้ำตัวจริงครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จนครศรีธรรมราช และมีชาวบ้านนำช้างน้ำใส่ขวดโหลมาทูลถวาย ลักษณะเหมือนช้างใหญ่ทุกประการ เพียงแต่ต่างขนาดกัน ในปี สองสี่แปดสาม มีข่าวพบช้างน้ำในภาคเหนือ และคาดว่าจะพบบริเวณแม่น้ำโขง แม่น้ำสารวิน และแม่น้ำปิง โดยได้รับการยืนยันว่ามีความสูง หก นิ้ว ไม่มีขน ผิวหนังสีดำเหี่ยวย่น ต่อมาเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปีพศ สองห้าสี่หก ช้างน้ำขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์คมชัดลึก มีพร้อมรูป โดยมีคนมายื่นให้ดู เขาคือเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดตาก ได้นำซากช้างน้ำมาให้ผู้สื่อข่าวดู อ้างว่าได้มาจากชาวพม่าที่จับได้จากสระน้ำบนภูเขา และตนได้เลี้ยงไว้เป็นเวลาเจ็ดวัน สุดท้ายมันก็ตาย ตอนมีชีวิตอยู่นั้น ลักษณะช่างเหมือนช้างยิ่งนัก อีกครั้งได้กล่าวว่าตนได้นำช้างตัวนี้ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลพะวอแล้ว พบว่ามีกระดูกสันหลังและโครงสร้างเหมือนช้างทุกประการ ส่วนแพทย์ผู้เอ็กซเรย์ได้กล่าวไว้ว่าตนนั้นให้บริการแต่เรื่องเอ็กซเรย์เท่านั้น ไม่สามารถให้ความคิดเห็นได้ เพราะไม่มีความรู้เรื่องสัตว์ ต่อมามีควานช้างมาให้บทสัมภาษณ์กับเรา โดยตนได้บอกว่าในชีวิตนั้นยังไม่เคยเห็นช้างน้ำ แต่มีความเชื่อว่ามีจริง เพราะพ่อของตนเคยบอกว่าเวลาช้างตกมัน มันจะไม่กล้าทำร้ายคนที่ถืองาช้างอยู่ในมือ เพราะมันกลัว แม้แต่เอางาช้างน้ำไปซ่อนไว้ในโพรงไม้ ช้างตัวใหญ่ก็ยังไม่กล้าข้าม มีความเชื่อทางไสยศาสตร์กันว่า คนที่พกงาช้างน้ำจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง จึงมีช้างน้ำออกมาเป็นข่าว ปั่นราคากันอยู่หลายราย บ้างก็ถูกจับได้ว่าเอาสัตว์ประเภทหนูมาปลอมแปลง ช้างน้ำจึงเป็นเรื่องลึกลับเช่นเดียวกับเหล็กไหลที่ยังไม่มีการพิสูจน์ และเป็นความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ต่อไป